เสียงของธรรมชาติขับกล่อมป่าหิมพานต์มารีนากินรีสาวสวยผู้น่ารักกำลังให้อาหารลูกกวางตัวน้อย ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆ และสายลมพัดเบาๆนรินทร์ผู้หลงทางในป่าหิมพานต์กำลังตักน้ำจากลำธารใส พลันเงาของมารีนาปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เธอค่อยๆร่อนลงมาอย่างสง่างาม มารีนาและนรินทร์นั่งพูดคุยกันนะโขดหินใกล้ลำธารเธอเล่าเรื่องราวของดินแดนมหัศจรรย์ให้เขาฟัง นรินทร์รู้สึกทึ่งและเริ่มรู้สึกผูกพันกับเธอ มารีนาตัดสินใจสอนนรินทร์ให้เข้าใจเวทมนต์ของป่าหิมพานต์ เธอพาเขาเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางลึกลับ พร้อมสอนให้เขารู้จักกับสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ งานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ถูกจัดขึ้นณใจกลางป่าหิมพานต์ มารีนาเต้นรำท่ามกลางแสงตะเกียงลอย เธอจับมือนรินทร์และสอนเขาเต้นรำอย่างอ่อนโยน ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่มารีนาและนรินทร์เดินเล่นในป่าหิมพานต์ พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆจากต้นไม้เก่าแก่ทันใดนั้น เงาดำก็เริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัวพวกเขา มันคือภูตพรายวิญญาณเร่ร่อนที่หลงทางและโกรธแค้น เจ้ามนุษย์ เจ้าไม่ควรมาเหยียบที่นี่ เสียงของภูตพรายดังขึ้นภูตพรายพยายามเข้าโจมตีนรินทร์มารีนาใช้แสงแห่งกินรีสร้างบาเรียป้องกันพวกเขา นรินทร์หยิบไม้เท้าขึ้นมาต่อสู้ป่าหิมพานต์สั่นสะเทือนด้วยพลังอาคม ทั้งสองต้องร่วมมือกันเพื่อเอาตัวรอดจากเงามืดนี้ แม้จะสามารถรับมือกับภูตพรายได้บางส่วน แต่เงามืดยังคงไล่ตามพวกเขามารีนาจับมือนรินทร์และพาเขาบินขึ้นเหนือยอดไม้ ป่าหิมพานต์เบื้องล่างเต็มไปด้วยเงาดำที่คอยไล่ล่า เราต้องหาที่ปลอดภัย มารีนากล่าวพร้อมเร่งบินไปยังยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่ทันใดนั้น พายุเวทมนต์ก็ซัดมาอย่างรุนแรง นรินทร์พยายามจับมือมารีนาไว้ แต่แรงลมพัดเขาหลุดออกไปพวกเขาถูกแยกจากกัน หลังจากที่พลัดหลงกันนรินทร์ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่บนหน้าผาสูง มารีนาหายไปแล้ว เขารู้สึกเจ็บปวดและคิดว่าอาจจะไม่ได้พบเธออีก ในขณะเดียวกันมารีนาก็นั่งอยู่ริมสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ เธอเฝ้าภาวนาให้นรินทร์ปลอดภัยดวงดาวบนท้องฟ้าส่องแสงราวกับเป็นพยานแห่งคำสาบานของพวกเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะตามหาเจ้า ตราบจนดวงดาวดับสิ้น นรินทร์พึมพำกับตัวเอง นรินทร์เดินทางผ่านอุปสรรคมากมาย เพื่อหาทางกลับไปหามารีนา เขาต้องเผชิญหน้ากับผู้เฒ่าหิมพานต์ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์กฎของโลกนี้ หากเจ้าต้องการอยู่กับกินรี เจ้าต้องพิสูจน์หัวใจของเจ้า ผู้เฒ่ากล่าว ก่อนจะเปิดเผยบททดสอบสุดท้าย นรินทร์ต้องเลือกระหว่างกลับไปยังโลกมนุษย์ และลืมทุกสิ่ง หรือสละชีวิตมนุษย์ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าหิมพานต์ตลอดกาล นรินทร์ตัดสินใจเลือกความรัก เขาสละโลกมนุษย์และยอมรับเวทมนต์ของป่าหิมพานต์ ร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นกึ่งเทพบัดนี้ เขาสามารถอยู่เคียงข้างมารีนาได้ตลอดไป ผู้เฒ่ายิ้มและกล่าวว่า เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว ก่อนที่ทุกอย่างจะสว่างไสวไปด้วยแสงสีทอง มารีนาวิ่งเข้าหานรินทร์ทั้งสอง โอบกอดกันแน่นน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมา พวกเขามองหน้ากันด้วยความรักที่แท้จริง เราจะไม่มีวันพลัดพรากจากกันอีกแล้ว มารีนากล่าวเบาๆ ในยอดเขาหิมพานต์มารีนาและนรินทร์ยืนเคียงข้างกัน มองออกไปยังขอบฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดวงอาทิตย์ขึ้นทอแสงสีทองงดงาม พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงหญิงสาวกินนรี และมนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นสองดวง